ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับเป็นที่เข้าใจกันครับว่าน่าจะยากไม่น้อยเลยครับสำหรับอาร์เซน่อลนะครับกับการจะเก็บมาร์ติน โอเดอร์การ์ดเอาไว้กับทีมแบบถาวรนะครับแต่ว่าหากเป็นการยืมตัวเนี่ยนี่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่สิ้นหวังเสียทีเดียวนะครับสำหรับทีมปืนใหญ่นะครับและก็มีการแนะนำนะครับจากหลายๆคนนะครับรวมถึงตำนานของสโมสรเนี่ยอย่างเอียนไรท์นะครับก็หวังนะครับว่าสโมสรเนี่ยจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อดึงโอเดอร์การ์ดเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการยืมตัวอีกรอบหนึ่งหรือว่าซื้อเข้ามาแบบถาวรนะครับแต่ว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยซีเนดีน ซีดานครับคือคนให้คำตอบสุดท้ายนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับอนาคตของโอเดอร์การ์ดนะครับและวันนี้นะครับผมจะขอนำบทความครับจากซันสปอร์ตครับที่ได้เขียนเรื่อง ห้า ตัวแทนของโอเดอร์การ์ดครับที่อาจย้ายเข้ามาสู่ทีมอาร์เซน่อลครับมีใครกันบ้างเลยครับมาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับรายแรกนะครับคือด้านของเปาโล ดีบาล่านะครับกองหน้าจากยูเวนตุสนะครับสถานการณ์ในตอนนี้ของดีบาล่าเนี่ยกำลังไม่แน่นอนอย่างมากนะครับสัญญาฉบับใหม่เนี่ยก็ยังคุยกับยูเวนตุสไม่รู้เรื่องครับแถมยูเว่นะครับก็มีแผนนะครับจะจับไปเล่นแร่แปรธาตุแลกตัวกับคนโน้นทีคนนี้ทีนะครับแถมนะครับสัญญาที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยก็เป็นไปได้ไม่น้อยนะครับที่อาร์เซน่อลเนี่ยอาจใช้ความหัวหมอครับไปดึงดีบาล่าเข้ามาร่วมทีมแบบถูกๆดีบาล่าเนี่ยเพิ่งกลับมาลงสนามได้อีกครั้งนะครับในเกมที่เจอกับนาโปลีนะครับและถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะยิงประตูได้นะครับแต่ว่านะครับสถานการณ์กับยูเวนตุสเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับและยิ่งว่ากันว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกันเลยครับนี่ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าอนาคตของดีบาล่าเนี่ยจะเป็นยังไงครับอย่างไรก็ตามนะครับหากอาร์เซน่อลเนี่ยยังโชว์ความเน่าเฟะในเกมลีกออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยดูแล้วก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันครับที่เขาจะย้ายเข้ามาครับเพราะแน่นอนนะครับว่าระดับดีบาล่าแล้วเนี่ยครับทีมที่เขาย้ายไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรได้เล่นฟุตบอลยุโรปนะครับไม่ใช่มารั้งอันดับ สิบเอ็ด แบบทุกวันนี้ครับที่แน่ๆนะครับโอกาสที่ดีบาล่าเนี่ยจะย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้เนี่ยมีสูงสุดๆเลยครับแต่นั่นแหละครับจะเป็นทีมไหนเนี่ยอันนี้ต้องมาลุ้นกันครับแต่อาร์เซน่อลเนี่ยโอกาสนี้ดีมากๆครับที่จะได้ดีบาล่าแบบไม่แพงครับคนต่อมานะครับเป็นทางด้านของฮัตเซมอาอัวครับจากโอลิมปิกลียงนะครับนี่ก็เป็นนักเตะที่ตกเป็นข่าวอาร์เซน่อลมาตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยอาร์เซน่อลเนี่ยให้ความสำคัญกับการดึงตัวโทมัสปาเตมากกว่าครับแต่สำหรับในรายของอาอัวเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายอีกเหมือนกันนะครับเพราะมีหลายทีมนะครับทั่วยุโรปเลยครับที่อยากได้ตัวเขาเข้าไปร่วมทีมนะครับโดยคู่แข่งสำคัญเนี่ยก็คือยูเวนตุสกับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็อยากได้นะครับเผื่อว่าจอร์จินโญ่ไวนาดุมเนี่ยย้ายออกนะครับถามว่ายูเวนตุสเนี่ยจะเอาเข้าไปทำไมนะครับเหตุผลก็เพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยกองกลางของยูเวนตุสครับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเข้าขั้นห่วยแตกเอามากๆครับไม่แพ้กันเลยนะครับกับอาร์เซน่อลนะครับ นี่จึงมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับที่ยูเวนตุสเนี่ยจะอาอัวเข้าไปนะครับแต่ถ้าหากยูเวนตุสนะครับไม่สามารถนำตัวอาอัวเข้าไปได้เนี่ยดีลนี้นะครับทีมปืนใหญ่เนี่ยก็แทบจะไร้คู่แข่งเหมือนกันครับข่าวดีของอาร์เซนอลนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าลียงนะครับได้ตัดสินใจลดค่าตัวของอาอัวนะครับลงมาจาก ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้วครับตอนนี้เนี่ยเหลือราวๆที่ สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับซึ่งเงินจากการขายมัตเตโอกูเอนดูซี่นะครับก็น่าทำให้พวกเขาเนี่ยมีเงินช้อปปิ้งเพิ่มมากขึ้นไม่น้อยเลยครับมากันที่รายที่สามนะครับคือด้านของเอมิเลียโนบูเอนเดียครับจากนอริชซิตี้นะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อาร์เซนอลครับให้ความสนใจมานานมากแล้วครับแถมเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยทัพเดอะกันเนอร์นะครับก็ไล่ล่าตัวอย่างหนักเลยครับแต่สุดท้ายนะครับดีลมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับและสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยต้องเปลี่ยนไปเอาโอเดอร์การ์ดเนี่ยก็เพราะว่าพวกเขาพลาดจากการได้ตัวบูเอนเดียนะครับที่ถูกนอริชเนี่ยตั้งค่าตัวไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับแต่หากซีดานนะครับเลือกจะเก็บโอเดการ์ดเอาไว้ที่มาดริดต่อไปนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็จะกลับไปแสดงความสนใจในตัวบูเอนเดียอีกรอบหนึ่งครับผลงาน สิบ ประตูนะครับกับ สิบสาม แอสซิสต์ในลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยบ่งบอกถึงคุณภาพบางอย่างแล้วครับและด้วยตัวเลือกนะครับในตำแหน่งปีกขวาของพวกเขาเนี่ยอย่างเช่นบูกาโยซาก้านิโคล่าเปเป้นะครับและก็ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเนี่ยมันก็สมควรแล้วครับที่พวกเขาเนี่ยควรจะเลือกเสี่ยงกับทางอื่นบ้างนะครับแถมอายุเนี่ยของบูเอนเดียครับยังเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีนะครับบูเอนเดียเนี่ยยังมีพื้นที่สำหรับการพัฒนาได้อีกมากโขเลยครับรายต่อมาครับคือฟิลิเป้คูติญโญ่นะครับจากบาร์เซโลนานะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เป็นข่าวอย่างหนักเลยครับกับอาร์เซนอลนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะการย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยครับและดูแล้วนะครับโรนัลด์คูมันครับก็คงจะไม่รั้งคูติญโญ่เอาไว้กับทีมอีกแล้วครับเพราะว่าขืนให้เล่นต่อเนี่ยนะครับจะครบร้อยเกมแล้วเนี่ยบาร์ซ่าจะต้องจ่ายเงินอีก สิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลครับเป็นไปได้ครับที่สถานีต่อไปของคูติญโญ่ครับคือการย้ายกลับไปเล่นในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งครับแถมยังว่ากันอีกนะครับว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยคือแฟนคลับตัวยงเลยครับที่คลั่งไคล้ในตัวของคูติญโญ่เป็นอย่างมากและในกรณีที่พลาดโอเดการ์ดนะครับคูติญโญ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อาร์เตต้าเนี่ยอาจจะไล่ล่าครับและด้วยปัญหาทางด้านการเงินนะครับที่ทีมเจ้าบุญทุ่มเนี่ยกำลังประสบอยู่ครับหนทางที่ดีที่สุดครับในการเอาตัวรอดจากวิกฤตเหล่านี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการปล่อยคูติญโญ่ออกไปครับรายสุดท้ายนะครับคือในรายของแจ็คกรีลิชครับจากแอสตันวิลล่าครับที่น่าจะยากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยตกเป็นข่าวย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าจะย้ายออกจากทีมด้วยค่าตัวมหาศาลครับซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคือทีมล่าสุดครับที่อาจเข้ามาร่วมวงในการล่ากรีลิชด้วยครับมันแทบเป็นไปไม่ได้ครับที่กรีลิชเนี่ยจะคิดย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลนะครับที่ผลงานในเกมลีกเนี่ยแย่กว่าวิลล่าด้วยซ้ำไปครับตำนานของอาร์เซนอลนะครับอย่างจิลแบร์โต้ซิลวาเนี่ยก็ได้ออกมาแนะนำให้สโมสรครับดึงกรีลิชเข้าไปร่วมทีมครับเพราะนี่เนี่ยจะเป็นอนาคตระยะยาวให้กับสโมสรได้ครับกรีลิชเนี่ยเป็นทั้งความตื่นเต้นครับและเป็นทั้งสิ่งที่อาร์เซนอลเนี่ยกำลังตามหาครับเขาครองบอลก็ได้แอสซิสต์ก็ได้ยิงเองก็ได้ครับและเป็นความสมบูรณ์แบบครับในตัวของกรีลิชนะครับเขาอาจไม่ใช่นิวเบิร์กแคมป์ครับแต่นี่แหละครับคืออนาคตจริงๆครับโอกาสที่จะได้กรีลิชเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับเพราะว่าปัจจัยและความน่าดึงดูดเนี่ยเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆแล้วครับอย่างเช่นแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลครับหรือว่าแม้แต่เชลซีเนี่ย และนี่แหละครับคือนักเตะ ห้า คนครับที่ทางด้านของซันสปอร์ตนะครับหรือว่าเดอะซันเนี่ยคิดว่าครับจะย้ายมาแทนที่ของโอเดอร์การ์ดนะครับหากเขาเนี่ยโดนเรียกตัวกลับไปมาดริดนะครับใครมีความคิดยังไงบ้างนะครับเป็นอาร์เซน่อลอยากได้ใครเข้ามาอย่าลืมไปดาวเข็มใต้คลิปกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ